ทำไมมึงทำอย่างนั้นไอ้พัน
ไอ้หลาน ไอ้พัน
ไอ้พัน
ไอ้หลวงไหนแล้วไอ้พัน
ทำไมมึงทำอย่างนี้ไอ้พัน
ลูกแม่อะไร
ไอ้พัน โอ้ ไม่น่ามาตัดสวัสดิ์ตำพันด้วยกันคิดสั้นอย่างนี้เลยไอ้พัน
จะทำอะไรแม่ไม่ขัดใจแล้ว
โอ้ย พ่อจริงๆพ่อบังคับเองบังคับเองต้องเป็นอย่างนี้ไอ้พัน
แม่ขอโท
ทำไมมึงทำอย่างนี้
ษ แม่ขอโทษ
โอ้ย
ทำไมหนูจะทำอะไรหนูไม่ปรึกษาแม่ก่อน
ไอ้พัน
ไอ้บ้านอยู่ที่ไหน
โอ้
หาลูกสิ
บ้านี่ไอ้พัน
เอาไอ้
โอ้ย
เอาช่วยไอ้พันสิเร็วๆ
มายืนซึมกับเถืออะไรแล้วลูกกูอยู่ในน้ำนั่น
เร็วๆสิ
ไอ้พันเอ้ย ทำไมคิดสั้นอย่างนี้วะ ลุงกับป้าก็เหมือนกันน่ะ ไปขวางทางมันทำไมอ่ะ
โอ้
ไม่ขวางทางแล้ว ลูกจะทำอะไรบอกแม่แม่ไม่ขัดใจแล้วลูกกลับมาช่วยลูกกูหน่อยสิ
พ่อคิดแล้วพ่อไม่ควรบังคับ
เนี่ยนะเขาถึงได้บอกกันไง คนเราอ่ะ มันจะรู้คุณค่าก็ต่อเมื่อได้เสียไปแล้ว
แล้วแรงจะพูดหาสวรรค์วิมานอะไรเหรอฮะมึงจะมาสามเติมกูเหรอไอ้อ้ำเดี๋ยวกู
ฉันไม่ได้ซ้ำเติมนะลุงป้า แต่ฉันถามหน่อยเถอะ ถ้าเกิดมันกลับขึ้นมาได้เนี่ย ลุงกับป้าจะขวางทางไม่ให้มันเป็นทหารหรือเปล่าล่ะ
ไม่แล้วไม่ขวางทางไม่ขัดใจ ลูกจะทำอะไรแม่ไม่ว่า กลับมานะลูกไอ้อ้ำช่วยลูกกูหน่อยสิ
เอา
ปล่อยเองแล้วสิ
ฉันจะลองดูเผื่อช่วยมันได้บ้าง
มึงจะไปช่วยสวรรค์ป่านนี้ลูกกูหายใจไม่ออกตายแล้วไอ้เหี้ย ป่านนี้มึงจะไปช่วยอะไรตอนนี้
เร็วๆสิรีบช่วยสิมึงเอาหัวขาอยู่นั่นนะ
ลูกกู
ไอ้ไม้ว่าลูกแม่
ไม่ใช่ เอาพี่ไป ไอ้อ้ำ ฮะ
ไอ้อ้ำ
ไม่ใช่มึงให้ไปอีกคนนะ
เฮ้ย เงียบเลยอะ หาเจอไหมเร็วๆเข้าสิ
ได้ผลเว้ยโอ้
เฮ้ย
นึกว่าเองเลิกไปรอดแล้วสิ
ไอ้อ้ำ เงียบหายไปคน
นี่เอาไงเอาเออนี่ข้าฟังอยู่ตั้งนานแล้วสงสารพ่อสงสารแม่ข้าเว้ย
หาเจอแล้วเปล่า
เฮ้ยของอย่างเงี้ย
ลูกกู
มันต้องดึงเกมหน่อยเว้ยนะ เอาให้รู้สำนึกซะบ้าง
นี่พ่อแม่ข้าด้วยที่เองกำลังดึงเกมอยู่อ่ะ
ไม่สนใจแล้วเว้ยอย่างน้อยข้าก็มีเพื่อนไปเป็นทหารแล้ว
มันอยู่แถวนี้
ไม่กลัวอะไรแล้ว
ไอ้พาน ไอ้พาน
เอายัง
เดี๋ยวก่อน
ออกขาพ่อมาช่วยลูก
อ่ะเอาก็ได้
ไอ้พาน
เอานะ
ทำไมคิดสั้นล่ะลูก
โอเค
เอาพ่อเองก็ช่วยแล้วก็ช่วยสิ
เอา ตอนนี้เนี่ยก็แย่ไปช่วยมันอยู่เนี่ย
อยู่ไหนล่ะลูก ทำไมคิดสั้นอย่างนี้
ไอ้อ้า
เจอไหม
มึงไม่ใช่
เจอแล้วเจอ
เป็นไงเจอแล้วดีเอาขึ้นมาด้วยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเลยแล้ว
แล้วเขา เร็ว เร็วเร็วเข้า
ไอ้อ้ามมานี่นี่
ไอ้หมาแล้วพ่อ
มาแล้วมาแล้ว
เล
ด้วยปะโถ
ย โอ้ยลูกดูสิ โอ้ยระวังหน่อย ลูกพ่อลูกแม
ตายแล้ว
่
ลูกกู จะตายแล้วมั้งเนี่ยใกล้ตายแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวถาม
เอาทำยังไงเราเร็วๆเข้าลูกพ่อลูกแม่ ทำไมคิดสั้นอย่างนี้ล่ะลูก เอาทำยังไงช่วยลูกหน่อยสิ
เฮ้ยยังหายใจอยู่ยังหายใจอยู่
ใจเหรอ
เดี๋ยวปั๊มก่อน
โอ้แม่เว้ยมันเลือดอย่างกับป๋านะเว้ย
ค่อยๆดิลูกกูเจ็บเดี๋ยวลูกกูเจ็บ
กูนึกว่ามึงจะฆ่าใจตายไปแล้วในน้ำเนี่ย
พ่อลูก
มาลูก
มีอะไรขัดใจผิดใจก็ปรึกษาพ่อแม่สิ อย่าถึงกับฆ่าตัวตายนะลูกนะ
พ่อไม่ควรทำแบบนี้เลยวะ ไม่ควรบีบบังคับเองให้ทำแบบนี้นะยกโทษให้พ่อนะ
ลูกแม่
มันหายใจแล้ว ลูกพ่อแม่ไว้มันเลือดจริงว่าปลาอีกนะ
ตายแล้วดูสิ
ฉันขอโทษนะพ่อ ฉันขอโทษนะแม่
ช่างมันเรื่องมันแล้วก็แล้วไปลูกเอ้ยช่างมันเถอะเรื่องมันแล้วไปโถลูกพ่อ มาเนี่ย
หายดีแล้วนะแม่ไม่ขัดใจอีกแล้วลูก
จริงนะจ๊ะแม่
จ้า
ข่าวนี้นะเองอยากทำอะไรก็ทำไปเลยอยากจะไปเป็นทหารก็ไปอยากไปขึ้นเข้าลงห้วยอะไรก็ไปเพราะตามใจเองทุกอย่างพ่อแต่เพียงว่าให้เองมีชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่ต่อไปนานๆเลยนะเฮ้ยลูกพ่อเอ้ย
ไอ้พัน ขึ้นรถเถอะ
สงสัยพ่อกับแม่ฉันจะไม่มาส่งว่ะ สงสัยยังไม่หายโกรธฉันแน่ๆ
คิดมากทำไมวะ ยังไงก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะเออ เฮ้ย หายก่อนแล้วเว้ย
พ่อแม่ แม่
นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วนะเนี่ย นี่เดี๋ยวให้เองเอาไปกินระหว่างทางนะ
ฉันนึกว่าแม่ไม่หายโกรธอ่ะแล้วนี่ไม่เห็นต้องลำบากทำอะไรนะแม่
เองเอาไปซะนะแล้วว่าเองจะได้กลับมากินฝีมือแม่เองก็อย่ากลัวว่านานแต่นั้นเฮ้ยหยุดเดียวเว้ยหยุดเดียว
ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่
เอาไว้กินนะแม่ทำสุดฝีมือเลย
แม่เองใจดี
จ้ะ
แม่เองใจดีนะนะ
แม่ นี่แม่อย่าร้องไห้ดินี่
แหมลูกมันไปเป็นลูกอ้าวโธ่
แม่อย่าร้องไห้เนี่ยแม่นี่ฉันรู้สึกผิดเลยอ่ะ
นี่ ฮัลโหลแล้วเองไม่ต้องตกใจแล้ว แม่เองง่ายยากจะโชว์ไอ้เข็มขัดหน้าที่เขียนเอวอยู่ถ้าหักแล้วก็โธ่
อ๋อ
แม่มึง
เกลียดนักแหมมันไส้
เอา แม่
ไอ้คนชอบรู้ทันน่ะ
มันก็จริงนะแต่ก็รู้อ่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะแม่เป็นห่วงนะ
จ้ะแม่ยังไงดูแลพ่อด้วยนะ
เฮ้ย มาต้องฝากแม่เองไว้กับข้าที่ไม่ใช่จะฝากข้าไว้กับแม่เองขอโทษ
ไม่เป็นไรนะแม่นะ พ่อฉันไปนะ
โชคดีไว้ไป นะ เป็นลูกผู้ชายเว้ยไปเป็นรั้วของชาติไม่เป็นไร ดีอย่างเงี้ย เอา แล้วมึงทำไมนะฮะอยากจะโชว์เข็มขัดหน้าเหมือนกันเหรอ ฮะ
เปล่าจะลุง ฉันน่ะ ไม่มีใครมาส่งเลย
พ่อเอง คิดซะว่าข้าสองคนเนี้ยเป็นพ่อกับแม่เองก็ได้เองก็เหมือนลูกข้าเหมือนกันได้อ้าว
นะ เอานะไม่ต้องคิดมากนะ นึกว่าเป็นลูก
ฮะ
กอดกอด
กอด
เอา
อย่างนั้นน่ะ
มีอะไรบอกข้านะ
ฉันขอเงินติดตัว200ดิ
เลื่องขึ้นมาเจียวมึงเลื่องขึ้นมาเจียวโธ่
100ก็ได้
จะตบเลย
มาคุยกับแม่ไง
คิดเอาแต่ตังค์เนี่ย
พูดเล่นน่ะ
นะ
ควักดิ
โลกของชาตินะ
เดี๋ยวขอแค่กระบาลส่งท้ายสักทีนี่นะ
ไป ไป ดนตรีเว้ยบรรเลงส่งลูกนะไปลูกไปไปนะแม่นะเว้ย
แม่ฉันไปนะ
แม่ ไปเว้ยลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายเว้ย โอ้ แม่ไอ้อ้ำมาคน
ตามาเล่นเป็นสง่า
เร็วแม่เองวะโน่ ดีๆวะ โอ้โถ่ ใจดีๆวะนะมามันไม่เป็นรั้วของชาติ นะ
แม่
บอกมันกลับบ้าน
ไป แม่
ไปนะเว้ยไม่เป็นไรเว้ยลูกผู้ชายเว้ยเป็นลูกของชาติเว้ย
ไม่ต้อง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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เอา
หนักนะ
โอ้
ระวังไฟระวังไฟระวังไฟ
ครับผม
ไม่ต้อง
ระวังของข้างในมันจะตกออกมาตู้มันได้หรือเปล่า
ไม่ต้องน้องเดี๋ยวพี่ยกเองเดี๋ยวพี่ยกเองน้องเดี๋ยวพี่ยกเอง
เอาตู้นี้ออกไปเราไม่เอาเราไม่ต้องการ
ยกดิ หนักนะ เดี๋ยวเป็นลมมาแล้วก็ไม่ต้องไปเข้าห้องพยาบาลนะ
แต่ว่าเรา
ก็สกอตจำตรงนี้ซะเลยเนี่ย
ก็เตรียมสำหรับที่จะ
โอ้ ไม่ต้องช่วยให้เด็กๆมันทำ
เอาวางไว้ก่อน
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องช่วย
หนักมากเลย เดี๋ยวก็
ไม่เป็นไรครับ
หาน้ำหาท่ามาให้กินหน่อยสิ
ไปแล้ว
เด็กๆมา
ครับครับ
ไอ้น้องลง ลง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  ลงลงลง ลงลงมาเลย อ้าวน้องลงลงลง เฮ้ยน้องลง เข้าแถวเป็นระเบียบเข้าแถวเป็นระเบียบเฮ้ยน้องเร็วหน่อยน้องเร็วหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ตลาดโต้รุ่งนะเว้ยจะได้มายืนกันแบบไม่เป็นระเบียบ ให้รู้บ้างไอ้น้อง มีจิโกไหมมีจิโกมาไหม มีนักเลงไหม ไหนลองทำให้ดูซิเพิ่งเจอกันเนี่ยไอ้น้องทั้งหมดแถวตรง ดีมากให้พุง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  พุง ตรงตรงหน่อยตรงตรงหน่อย ไหนเรากระโดดสิน้องเรากระโดดให้ดูหน่อยสิเจอกันใหม่ๆดูสิแข็งแรงไหมเอากระโดดขึ้นให้ดูหน่อยกระโดดขึ้นให้ดูหน่อย ไหนลองคว่ำหน้าลองวิดพื้นโชว์หน่อยสิ เอาลองเอาทำ ไม่เป็นไรยังทำไม่เป็นไม่เป็นไรต่อไปถ้าน้องๆรู้จักกับหมู่ทองแล้วน้องๆจะคุ้นไว้น้อง <laughs> หมู่ทองเป็นคนใจดี
อ๋อเดี๋ยวครับพี่ มันตัดเยอะแล้วมั้งครับ ผมว่า เล็มแบบว่าให้มันพอจัดทรงได้ดีกว่ามั้งครับพี่ เดี๋ยว ขอทำใจอีกแป๊บนึงนะครับ แล้ว ยังไงถ้าเกิดเสร็จแล้วแค่หูด้วยได้ไหมครับพี่ โอ้ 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 โอ้ย
ให้มันเข้ากันลูกไม่ต้องยกขึ้นยกลงเอาให้มันอยู่ระดับเดียวได้เลยลูก
งั้นลูกล็อกเลยนะคะ
โอเค โอเคนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะโอเคลูกเดี๋ยวแม่จะดูอันนี้ซิเป็นไงมั่งละ จวนแล้วจวนแล้ว เดี๋ยวจะได้แล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ้ยลูกใส่อะไรพอแล้วแป้งมันแพงไม่ต้องนี่เลย ใส่น้ำเยอะๆค่ะ
คุณแม่คะ แต่ว่าเขาบอกว่าน้ำนี่แค่1/3นะคะ แล้วแป้งนี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
1/2นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะทำไปเถอะเดี๋ยวไม่ได้กำไรนะลูก
แต่ว่ามัน
ทำไปไม่ต้องแต่ได้เอานี่ได้แล้วได้แล้ว